มาแล้วค่ะ ให้พอ โอ้กรี๊ดให้เต็มที่เลยนะคะแน่นอนเพราะวันนี้เนี่ยหนุ่มในฝันของใครหลายๆคนนะคะมาอยู่ในสนามข่าวบันเทิงแล้วนะคะคุณอ๋อมอรรคพันธ์ค่ะสวัสดีค่
สวัสดี
สวัส
ะ
ครับสวัสดีครั
ดีค่ะ
ให้คุณอ๋อมทักทายคุณผู้ชมหน่อยค่ะ
บ สวัสดีครับคุณผู้ชมทางบ้านนะครับ
โอ้
นี
ย
่
หวาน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 
พูดแค่นี้ก็ พูดแค่นี้ก็กัดกินใจแล้วค่ะคุณปุ้มขาแบบโอ้ยหัวใจจะละลายแค่
อ๋อ
ค่ะ
สวัสดีทักทายเท่านั้นเอง
ครับผม
นะคะ
โอ้วันนี้นะคะแหมเห็นว่าคุณอ๋อมเนี่ยเพิ่งจะกลับจากเมืองจีนไม่กี่วันเองใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมพอดีว่ามีงานที่เมืองจีนมาครับผม
ค่ะ เป็นยังไงไปงานอะไรคะมีอะไรเป็นพิเศษคะ
อืม
มีไปสามงานเลยครับครั้งเดียวคุ้มเลยงาน
ค่ะ
3 งาน
แรกเนี่ยใช่ครับงานแรกก็มีไปอีเวนต์ก่อนนะครับเป็นอีเวนต์เกี่ยวกับการเปิด
ค่ะ
shop ที่ห้างที่นู่นนะครับแล้วก็
โอ้อ๋อนี่เรานี่เรา
ใช่ครับเป็นแบบว่าเหมือนกับเปิดตัว shop สินค้าใหม่ที่จีนนะ
โอ
ค่ะ
ครับใน้ห้างสรรพสินค้า
เก
แล้วก็อย่างที่สองคือไปถ่ายหนังสือครับ
๋ ค่ะ
เป็นหนังสือ magazine ครับผม
โอ้
Easy Magazine
ค่ะ โอ้ไปถ่ายแบบ
ที่จีน
ไปถ่ายแ
ใช่ครับมี
โอ้
บบ
ถ่ายนิดหน่อย
ยหล่อมาก
อุ้ยหล่อ
ใช่ฮะ
หล่อไหมคะหล่อไหมคะ
เลย
<laughs>
นั่นไงนั่นไง
หล่อ
งานที่3ครับคืองานไป meeting กับแฟนคลับชาวจีนอันนี้เป็นงานค่อนข้างใหญ่เลยแบบ
ค่ะ
ค่ะ
มี
meeting กับแฟนคลับชาวจีน
ใช่ครับผม
โอ
ไม่ใช่แค่แฟนคลับเมืองไทยที่เยอะนะคะต้องบอกเลยว่า
้
ใช่ครับ
คุณอ๋อมเนี่ยแฟนคลับชาวจีนก็แน่นมากนี่หรือเปล่าคะ
ครับผมนี่เป็นบรรยากาศในงานครับผมแล้ว
นี่
โอ
ก็มี
้
แฟนคลับชาวไทยไปร่วมงานด้วยครับผมบางส่วนครับผม
นี่ไปกุมหัวใจแฟนคลับชาวจีนไว้แล้วเรียบร้อย
จากไทยก็ไปเหมือนกัน
ครับ
นะคะเห็นบอกว่าไม่ได้ไปเฉพาะไม่ได้ไปเมืองจีนเนี่ยไปโดดเดี่ยวไม่ใช่มีแฟนคลับไทยยกทัพไปหนุนหลัง
โอ้
ไปด้วยครับผม
ถึงจีนเลย
ค่ะ
ไปด้วยครับผมจำนวนหนึ่งเลยครับ
โอ้โหเก
โอ้โห
น่ารักมากครับ
๋
แล้วนี่อะไรคะที่เขากรี๊ดอะไรกันคะใครเหยียบเท้ากันคะเนี่ย
อันนี้คือเหมือนกับว่าเป็นกิจกรรมที่เราทำกันที่นู่นครับผม
ยังไงคุณอ๋อมเล่าให้ฟังหน่อย
มีหลายอย่างมากมีเล่นเกมมีสอนภาษาไทยนะครับแล้วก็มี เกี่ยวกับละครด้วยคือต้องบอกว่าละครเรื่องทวิภพเนี่ยเป็นที่ชื่นชอบของชาวจีนมากๆนะครับผมเขาชอบกันมากเลยครับผม
อ๋อ เหรอ
แล้วเวลาไปอย่างนี้เวลาออกไปทักทายทีนึงพูดอะไรอะคะแฟนคลับชาวจีนถึงได้กรี๊ดสลบไปเลยอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ทักทายธรรมดาครับผมแต่ว่าก็มีภาษาจีนบ้างนิดหน่อยครับผม
ไหน ลองสิ
สักนิดสักนิด
นี่หาวนอกจากนี้แล้วมีอะไรอีกบ้างคะคุณอ๋อม
ก็แนะนำตัวธรรมดาครับผมก็เหมือนกับว่าต้าชื่อฮาววอชื่ออ๋อมอรรคพันธ์อะไรอย่างนี้ฮะ
แนะนำ แปลว่าอะไรคะ
ก็แนะนำตัวธรรมดาครับเหมือนกับว่าสวัสดีครับผมชื่ออ๋อมอรรคพันธ์นะครับอย่างนี้ครับ
โอ้คือ
แล้วแฟนคลับจีนก็คือส่งภาษากลับมาเลยอุ้ยว่าไอ้นี่อย่างงี้
มายาวมากจนแบบโอ้โหตอบเป็นแบบเยอะแยะมากมายครับผม
แปลกันไม่ทันเลยนะคะแปลกัน
ไม่ทันเลยครับผม
โอ
ไม่ทันเล้ย
ครับ
โอ้แสดงว่าอย่างนี้เนี่ยคือสามารถสื่อสารกันได้จะยังไงก็แล้วแต่แหละแต่ว่าเราเนี่ยมีการไปสอนภาษาไทยเขาด้วยไหมคะ
ครับผม มีครับผมมีเป็นเกมเกมหนึ่งครับผม
อืม
ค่ะ
ใช่ครับก็เป็นสอนภาษาไทยแต่ว่าเป็นเหมือนเรียกชื่อผลไม้เรียกชื่ออาหารไทยอะไรอย่างเงี้ยครับก็เหมือนกับเป็นการเผยแพร่ผลไม้ไทยด้วย
อืม ค่ะ
ค่ะ
เผยแพร่อาหารไทยด้วยให้คนจีนได้รู้จักกันนะครับ
ค่ะโอ้โห
เห็นบอกคุณ
ใช่ครับ
ดูบรรยากาศ
อ๋อมนี่มีไม้เด็ดเลยบอกว่าพูดประโยคนี้ทีไรนะคือแฟนคลับจีนนี่ต้องกรี๊ดต้องกรี๊ดเลยประโยคเด็ดวลีเด็ดที่ว่านั่นคืออะไรอะคะ
ใช่ครับ ครับ ก็อย่างที่บอกคือคนจีนเนี่ยชอบเรื่องทวิภพมากนะครับก็เรียกครับผมเรียกหาแม่มณี
ค่ะ เรียก
เรียกหาแม่มณ
ฮะ
ครับผีม
ยังไง
สมมติ
ต้องเรียกเป็นภาษาจีน
<laughs> สมมุติว่า
ว่า
ไหม
ลองเรียกหาแม่มณีดูหันมาทางนี้ก็ได้ค่ะได้ค่ะ
สมมติทางนี้ใช่ไหมครับ ก็ แม่มณี
โอ้ย
เดี๋ยวยังไม่จบครับมีอีกคำหนึ่ง
มีอีกคำหนึ่งเหรอคะ
แม่มณีจ๋า
เดี๋ยว คุณขาโบท็อกกระเพื่อม
จริงอะ โอ๊ย
โอ้ยตาย
นี่
คือ
แล้ว
รุ่นแม่ของแม่ของแม่แม่มณีนะคะยังห
ค่ะ
<laughs>
วั่นไหวขนาดนี้เลยนะคะ
โอ้ยหวั่นไหวมากโอ้ย
คือ
เสียง
ตาย
พอจบเสียงนี้ปุ๊บเนี่ยคือแฟนคลับชาวจีนก็แบบเฮกันลั่นฮอลเลยครับ
หวาน เฮเลยโอ้
โอ้ย
น่ารักมากครับ
คือหลายต่อหลายคนอยากจะเป็นแม่มณ
อยากจะเป็นแม่
ี
ครับ
มณีกันหมดแม่มณีจ๋า
แม่มณีจ๋าแล้วคนจีนที่นั่นค่ะเขาเรียกคุณอ๋อมว่าอะไรอะ
เขาเรียกพี่อ๋อมธรรมดาครับผมเรียกพี่อ๋อม
เรียกเป็นภาษาไทยเลย
ภาษาไทยเลยเหรอโอ้
ภาษาไทยเลยครับเรียกพี่อ๋อมเลยครับ
เหมือนที่เราได้ยินแว่วๆเมื่อกี้พี่อ๋อมพี่อ๋อมใช่ไหมแล้วก็ถือคลิปถ่ายตะโกนเรียกได้เลย
ครับผมครับผม ใช่ครับ
โอ้น่ารักมากเลยอะ
โอ้น่ารักแล้วถ้าแฟนคลับชาวจีนเนี่ยใช้เคล็ดลับนี้แล้วสำหรับแฟนคลับชาวไทยล่ะคะคุณอ๋อมต้องใช้เคล็ดลับอะไรถึงจะแบบว่า
จริงๆผมว่าสำหรับชาวไทยนะครับแฟนคลับก็ ไม่ต้องมีอะไรมากของเราใช้ใจอยู่แล้วเนาะเราไม่ต้อง
นี่
สื่อสาร สื่อสาร อาจจะไม่ต้องใช้คำพูดอะไรมาก
เดี๋ยว คุณอ๋อมพูดอะไรนะคะ
ใช้ใจครับ
ฮะ
หูอื้อเหรอคะเป็นอะไรคะ
โอ๊ยฝั่งนี้ดับไปแล้วฝั่งหนึ่งเลยค่ะ
ครับ
กรี๊ดดีเหลือเกิน
เอาแต่ใครๆก็บอกนะคะบอกคุณอ๋อมเนี่ยดูแลแฟนคลับดีมากๆเพราะว่าจะเห็นว่าไปถึงเมืองจีนแฟนคลับเมืองไทยก็ตามไป
ค่ะ ค่ะ
ครับ
มีจัดงาน meeting ที่เมืองไทยแฟนคลับชาวจีนก็ตามมาอยากจะรู้เคล็ดลับแล้วหรือว่าแหมวันนี้นะคะแฟนคลับของคุณอ๋อมก็มาอยู่แล้วเราพูดคุยกับเขาหน่อย
ก็มาใช่ครับ
ดิฉันมีพยานปากเอก
ไหม ไหนคะ
ครับ
กราบเรียนเชิญเปิดสารไคฟงของดิฉันเลยค่ะ
มาเลยค่ะเชิญเลยค่ะ
มาค่ะมาค่ะ
เชิญครับ
สวัสดี
มาค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดี
เชิญเชิญครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะเชิญตรงกลางเลยค่ะ
เชิญครับ
แนะนำตัวหน่อยสิคะ
ชื่อวันเพ็ญนะคะ มาจากลำปางค่ะ
พี่วันเพ็ญมาจากลำปางเลยนะเจ้าโอ้ลำปางหนาวกับเจ้า
เจ้า บะหนาวเจ้า
บ่หนาวเจ้าอะอย่างจะได้
ไม่รู้แต่เป๊กเคยไปลำปางนะกินรถม้าอร่อยมากพี่เพน
โอ้ยไม่ใช่ค่ะเขาให้นั่งค่ะ
ออกไปนั่งเฉย
อ้าวพี่วันเพ็ญตอบบอกตรงๆเลยนะคะถามตรงๆรักคุณอ๋อมมานานหรือยังจ๊ะ
นานแล้วค่ะ ตั้งแต่พระจันทร์ลายพยัคฆ์อะค่ะ
โอ
พระจันทร์ลายพยัคฆ์
จันลายพ้ยักษ์
นานมากฮะ
เลยนะ อ๋อทำไมล่ะทำไมเรื่องนั้นถึงได้หลงรักคุณอ๋อมเขาเต็มเป่า
อ๋อ ดูบุคลิกท่าทางบทบาทการแสดงสายตาค่ะ ฟินมาก
ครับ
โอ๊ย
สายตา
เดี๋ยวนะคะ อยากจะให้กล้อง
เดี๋ยวนะ
จับที่หน้าของพี่วันเพ็ญนะคะบอกว่าสายตาไหนๆพี่เพนพูดกับกล้องหนึ่งอีกทีนึงสิคะเป็นยังไงนะคะ
สายตา กล้องนี้กล้องนี้
กล้องนี้เลยค่ะซูมไปเลยค่ะ
ๆ คือสายตาคุณอ๋อมฟินมากๆค่ะ
โอ้
โอ้เป็นยังไงเราส่งสายตาผ่านกล้องหน่อยสิถ้าเกิดสมมติว่ากล้องเนี่ยเป็นอ๋อมนะคะพี่วันเพ็ญอยากจะส่งสายตาสื่อไปยังไงคะ
ให้คุณอ๋อมแสดงดีกว่า
ให้คุณอ๋อมแสดงดีกว่า
โอ้
ไหนลองทำสายตาฟินนาเล่ที่ว่าให้ฟังให้ดูหน่อยสิคะ
อ๋อ พระจันทร์ลายพยัคฆ์อ้าวกล้องนี้เลยมาเลย ยังไงล่ะยังไง
ผมว่า ดูละครดีกว่าครับ
โอ้โห
คือ
ขา
สายตาทำอย่างนั้นเนี่ยมันต้องมีเหมือนมีบทบาทให้ด้วยถ้าทำอย่างนี้มันนึกไม่ออกนี่
ค่ะ ค่ะ ยังไงคะ love scene หรืออะไรยังไงคะ พร้อม เอาไม่ต้องเลยคะ
เดี๋ยวนะคุณแฟนคลับออกมาแบบนี้แล้วนะคะส่งสายตาก็อาจจะยังไม่หวานซึ้งเท่าไหร่
ค่ะ อ๋อ
ครับ
ลองแบบว่ามีอะไรจะตอบแทนให้แฟนคลับที่น่ารักมั่งอย่างเช่นแบบอ้อมกอดที่แสนอบอุ่นหรือ
อ๋
โอ้ย
ว่า
อ
อะไรดีนะคะคุณอ๋อม
เพราะว่า
ได้เลยครับ
โอ้
นี่กอดออกสื่อเลยนะฮะ
ออกสื่อโอ้ย พี่วันเพ็ญ
เดี๋ยวนะคะ
หน้าแดงแล้วจ้า
พี่เพนออกมาได้แล้วค่ะเป๊กก็เป็นแฟนคลับเหมือนกัน
เดี๋ยว
ค่ะ
แหมนี่พี่เพนเขาจะมาเล่าให้ฟังที่บอกว่าการดูแลของคุณอ๋อมอย่างดีเนี่ยที่บอกว่า
ไม่ได้เหรอ โอ้โห
ครับ
มากงมากอดเนี่ยไม่ธรรมดานะคะถือว่าแบบเล็กน้อยมากกับการดูแลของคุณอ๋อมเนี่ยการดูแลแฟนคลับนี่ดีขนาดไหนยังไงบ้างอะพี่เพน
ค่ะ
คือตั้งแต่ออกสุวรรณภูมินะคะน้องเขาก็จะช่วยยกกระเป๋าดูแล take care ตลอดค่ะ
โอ้ ไปไหนนี่ที่ไปไหนคะ
อ๋อไปเซี่ยงไฮ้อะ
ไป
ไป
ค่ะไป
เซี่ยงไฮ้
เซี่ยงไฮ้ที่ไปที่
meeting
ไปเมืองจีน
จีน
ค่ะ
ไปกันกี่คนคะแฟนคลับชาวไทยเนี่ย
ไป19คนค่ะ
19 คนคุณอ๋อมช่วยยกกระเป๋าทุกคน
ค่ะ ช่วยค่ะ
ทุกคน
ทุกคนค่ะ
แล้ว
คือ
ดูแล take care อย่างดี
แฟนคลับมากี่คนคุณอ๋อมยกกระเป๋าให้หมดทุก
คือคุณอ๋
ใช่ค่ะ
คนเลย
อมบอกว่าไปจีนคราวนี้นะคะจ่ายค่าตั๋วเครื่องบินแต่ว่าหวังค่าทิปนี่แหละค่ะเลยยกกระเป๋าให้ทุกๆคนนะคะหวังแฟนคลับให้ทิปค่ะ
อ๋อ มีหน้าเหรอคะคุณเปรมค่ะทำไมคุณอ๋อมถึงกล้ามใหญ่เพราะว่ายกกระเป๋านี่เองนะ
ยกกระเป๋าคุณอ๋อมจริงหรือเปล่าคะ
ช่วยยกกระเป๋านะ
ไม่คือผมมองว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือพี่ๆที่ไปเนี่ยผมไม่ได้มองว่าเป็นแฟนคลับเป็นอะไรผมมองว่าเป็นพี่น้องเป็นครอบครัวนะครับผมเลยแบบว่าช่วยเหลือให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะช่วยได้ครับผมใช่
ดูแลกันขนาดนี้ โอ้โห ยกกระเป๋าให้ทุกคนเลย
ยก19ไปพร้อมกันเลยฮะ
โอ้ย
เหมือนลูกหาบสองข้างเงี้ย
หล่อไปอีก
โอ้
อ่ะเดี๋
<laughs> ไม่
โห
ยวขอบคุณพี่เพนก่อนให้พี่เพนกลับประจำที่ก่อนนะคะขอบคุณค่
ครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
พี่เพนขอบคุณค่ะวันนี้ไม่ต้องทานข้าวนะพี่นะ
ะ โอ้โห
ฟินแล้วนะจ๊ะ
คุณ มั่นใจว่าพี่เพนจะไม่อาบน้ำกี่เดือนคะ นะคะ
น้ำเนื้อไม่อาบแล้ว
ไม่อาบแล้ว
ครับ
ดูแลเป็นอย่างดีนะคะโอ้น่ารักมากๆเลยกับแฟนคลับชาวไทยนะคะแต่ว่ายังไม่หมดเท่านั้นนะคะถามคุณอ๋อมหน่อย
ค่ะ
ครับ
แล้วช่วงนี้นอกจากดูแลแฟนคลับอย่างดีแล้วเราก็ต้องทำงานด้วยผลงานเป็นยังไงมีอะไรบ้าง
ครับ ตอนนี้ถ่ายทำอยู่3เรื่องครับมีเรื่องแรก
ค่ะเดี๋ยวขออนุญาตเชิญนั่งด้วยดีกว่าเชิญนั่งนะคะ
ได้ครับ เรื่องแรกคือเรื่องอติตาครับผมอติตากับ
อติตา
น้องปุ๊กลุกอ๋อไม่ใช่ครับรักเล่ก่อนรักเล่ขอโทษครับรักเล่ก่อนกับน้องแพนเค้กครับผมอันนี้ก็เป็น
ค่ะ รักเล่นะคะเรื่องนี้ ค่ะ แม่มณีไง
แม่มณีด้วยอดีตแม่มณีของเรากลับมาเจอกันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับกับน้องแพนเค้กก็
เจอกัน ค่ะ
เป็นเรื่องราวที่น่าติดตามครับผมไปถ่ายที่ออสเตรียเกือบทั้งเรื่องเลยนะครับใช่จะมีบรรยากาศ
โอ้ สวยได้ดูบรรยากาศสวยๆแน่ๆค่ะ
สวยงามในเมืองออสเตรียมาดูกันครับผมใช่ครับเรื่องต่อมาคือเรื่องลูกไม้ไกลต้นนะครับผมวันนี้เล่นกับน้องมินครับผม
นี่ก็เพิ่งบวงสรวงไปได้สักพักหนึ่งเนาะ
คุณมินพิชยานะคะ
ใช่ครับผมวันนี้ก็เป็นเรื่องที่2ที่กลับมาร่วมงานกันอีกนะครับผมนี่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่น่าติดตามครับผม
ค่ะ
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องอาตีตาครับผมวันนี้
นี่ โอ้ยจำได้กล้ามใหญ่ขนาดนี้อ่ะ
ใช่อันนี้เป็นนักรบบางระจันเลยนะครับวันนี้
ไก่ย่างมากไก่ย่าง
อ๋อ ไก่ย่าง
ไก่ย่าง
อันนี้ก็มีน้องไม้ภัทรเดชนะครับปุ๊กลุกนะครับแล้วก็น้องนาวนะครับก็
ค่ะ
ค่ะ
ร่วมแสดงด้วยกันด้วยนะครับแล้วก็มีนักแสดงอีกหลายๆท่านด้วยเลยครับ
หลายคนมากเลยนะคะเอาติดตามผลงานละครของอ๋อมได้แต่ว่านอกเหนือจากนั้นเร็วๆนี้7สีคอนเสิร์ต
ค่ะ ค่ะ ต้องบอกเลยมาในหนุ่ม
แน่นอนครับผม
Rock on Tour
มาธีมร็อกมาเลยนะคะ
ยังไงเนี่ยมีการซ้อม
ครับผม
นี่
โอ้โห
ด้วย
อันนี้คือเราไปซ้อมขึ้นคอนเสิร์ต7สีคอนเสิร์ตที่เชียงรายครับผม
โอ้
Rock on Tour
ค่ะ
อันนี้
ครับผม
Rock on
แค่ซ้อมเหรอคะ
อันนี้ซ้อมครับผม
โอ้ยขนาดซ้อมยังตีลังกาปาระเบิดขนาดนี้เลยนะคะ
นี่มีน้องโบ
<laughs> น้องโบเมลดานะคะอ้าวยังไง
มาครับผมมาซ้อมเหมือนกันครับผม
ติดตามกันได้นะคะยังไงก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยติดตามได้นะคะแน่นอนวันเสาร์หน้านะคะ7สีคอนเสิร์ต
ครับ
Rock on Tour วันนี้ขอบคุณคุณอ๋อมอรรคพันธ์เป็นอย่างมาก
ค่ะ ขอบพระคุณค่
ขอบคุณครับขอบ
ขอบคุณค่ะ
ะ
คุณครับ
ขอบคุณแฟนคลับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ด้วย แฟนคลับทุกคน
ขอบคุณครับ
จริงๆ
สุดยอดมาก เดี๋ยว
แหม
อุ้ยตายละคุณจิ
ตอนนี้
ว่าไงนะคะ
อยากจะมาช่วยคนนี้มากนะครับเพราะว่าป้ายไฟเขาบังหน้าไม่เห็น นะครับ
ไม่เป็นไร
อ๋อ
หนีที่ทำงานมาไม่เปิดเผยหน้า
ไม่สามารถเปิดเผยใบหน้า
ปิดเอาไว้
เปิดไปแล้วอ่ะ
ได้
เดี๋ยวเจ้านายเห็น
เด็ ฮะ
อ๋อ
แต่ละคนที่ลางานกันมาเลยนะ
ลางานมาเลยค่ะ
เมื่อกี้อะไรคะ
แม่มณีไม่ว่างแต่แม่สจีว่าง
ชิงซีนตลอด
อิจฉา
ขนาดนั้นเลย
วันนี้สนามข่าวบันเทิงสนุกสนานครบรสมากเลยค่ะ
ใช่ครับ แล้วก็วันนี้หมดเวลาแล้วด้วยนะครับเจอกันใหม่วันจันทร์หน้านะครับ
ครับ
7:30 นวันนี้ลาไปพร้อมกันเลยนะครับสวัสดี
ครับ
สวัสดี
ครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ